สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจของสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดยะลา ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ หรือถ้าเคยได้ยินก็อาจจะยังไม่รู้ว่า ที่นี่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจขนาดไหน นั่นก็คืออำเภอกาบังค่ะ ถ้าพูดถึงอำเภอกาบัง หลายคนอาจจะคิดว่า ชื่อนี้มีความหมายอะไรกันแน่คำว่ากาบังหรือกาแบเนี่ย เป็นคำในภาษามาลายูท้องถิ่นของภาคใต้ค่ะ เป็นชื่อเรื่องพันไม้ป่าชนิดหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกับต้นเงาะเลยค่ะ ทั้งลำต้น กิ่งก้าน ใบ ดอกและผล ก็มีลักษณะเหมือนเงาะเป๊ะๆเลยค่ะ แต่ความพิเศษของมันคือ ผลจะกลมๆ และขนจะสั้นๆ ดูขรุขระ ไม่ได้เป็นเส้นยาวๆเหมือนเงาะที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่ในอีกทางหนึ่งก็มีคนบอกว่า ชื่อนี้มาจากคำว่าคามแบ ที่แปลว่าต้นสีเสียดค่ะ แล้วทำไมถึงมาเป็นชื่ออำเภอกาบังล่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในสมัยก่อนมีต้นกาบังขนาดใหญ่มากค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 เมตรเลยทีเดียว ต้นนี้ขึ้นอยู่ริมทางจากบ้านยือนังไปบาละ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้เดินทางไปมาหาสู่กัน ระหว่างอำเภอยะหาในอดีตค่ะ ต้นนี้เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของพื้นที่ไปโดยปริยาย แล้วอำเภอกาบังก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกนะคะ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอยะหาค่ะ จนกระทั่งวันที่ 1 เมษายน พศ 2531 กระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศแบ่งพื้นที่การปกครอง2ตำบล คือตำบลกาบัง และตำบลบาละ ออกมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอกาบังค่ะ และต่อมาก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอกาบังอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 ตุลาคม พศ 2547 ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวของคำขวัญของอำเภอนี้กันบ้างค่ะ คำขวัญของเขาคือ แหล่งต้นน้ำใหญ่ ชื่นใจธรรมชาติ ไม้กวาดดอกหญ้า จำปาดะคันดี แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวอำเภอกาบัง เขาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกสุดของจังหวัดยะลาเลยค่ะ ห่างจากตัวเมืองยะลาประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้เส้นทางถนนสายยะลา บ้านเนียง ยะหา บ้านบันนังดามา บ้านลาแล ก็ถึงเลยค่ะ พื้นที่รวมของอำเภอก็ประมาณ 451 ตารางกิโลเมตร ถือว่าไม่ได้เล็กเลยนะคะ ลักษณะการตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านที่นี่ก็มีหลายรูปแบบค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ บริเวณที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน เช่น ที่ว่าการอำเภอ โรงเรียน วัด หรือมัสยิด แต่ในขณะเดียวกันก็มีการตั้งบ้านแบบกระจายตัว ในบริเวณที่เป็นป่าเขาด้วยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเดียวหรือกลุ่มบ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตามสวนยางพารา เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ดินของเกษตรกรค่ะ นอกจากนี้อำเภอกาบังยังมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าและเนินเขาสูง สลับซับซ้อนกันไปหมดเลย มีที่ราบแค่ส่วนน้อยทางตอนเหนือเท่านั้นเองค่ะ ส่วนทางใต้ก็จะเป็นภูเขาสูง และป่าดิบชื้นตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียเลยค่ะ ทำให้ที่นี่มีลำคลองและลำธารหลายสายไหลผ่าน สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ ส่วนสภาพอากาศก็มี 2 ฤดูค่ะ คือ ฤดูฝนและฤดูร้อน แต่บอกได้เลยว่าที่นี่ฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม จะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ อุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 28.1 องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งถือว่าอากาศค่อนข้างสบายๆเลยทีเดียว และถ้าพูดถึงอาณาเขตของอำเภอกาบัง เขาจะอยู่ติดกับ ทางทิศเหนือ ติดกับตำบลกาตอง อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และอำเภอสบาย้อย จังหวัดสงขลา ทางทิศใต้ ติดกับรัฐเคดา ประเทศมาเลเซียเลยค่ะ ทางทิศตะวันออก ติดกับตำบลบาโระและตำบลปะแตะ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และทางทิศตะวันตก ติดกับอำเภอสบาย้อย จังหวัดสงขลา จะเห็นได้เลยนะคะว่าอำเภอกาบังเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ ทั้งในด้านของประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และวิถีชีวิตของผู้คนค่ะ วันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวของอำเภอกาบังกันไปพอสมควรแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้หลายคนอยากไปทำความรู้จักกับอำเภอเล็กๆ ที่น่าสนใจแห่งนี้มากขึ้น ก่อนจะจากกันไป ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์และกดแชร์รายการของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเรื่องราวดีๆ แบบนี้ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกในครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ